ก็สวัสดีทุกท่านครับอยู่กับผมพล MotoRival เช่นเคยนะ และฝูงรถที่อยู่ข้างหลังผมนี้ก็คือ Honda e-clutch ทั้งร่างสปอร์ตอย่าง CBR 650R แล้วก็ตัวไฟกลม CB 650R หลังจากที่เราได้รีวิวไปแล้วนะ เมื่อเดือนที่ผ่านมาในสนามช้างแล้วก็ในเมืองบุรีรัมย์ครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาซ้ำกันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าจะเป็นการทดสอบรถติดๆเลยนะ ในเมืองกรุงเทพจะเป็นยังไงบ้างกับอากาศโคตรร้อนเลยครับ วันนี้เดี๋ยวมาอัปเดตกัน ครับผมเราก็ได้ทดสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะกับ Honda e-clutch คู่หูครับในโฉมสปอร์ตแล้วก็ตัวไฟกลม Naked ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าก่อนหน้านี้เมื่อเดือนที่ผ่านมาเรารีวิวไปหมดแล้ว ซัดแบบเต็มข้อในสนามช้างรวมถึงขี่ช่วงรถติดในเมืองบุรีรัมย์ครับแต่วันนี้เนี่ยได้มาซ้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะวิ่งจากเส้นราชพฤกษ์เข้าไปในเมืองนะครับตัวเมืองกรุงเทพรถติดๆแล้วก็วิ่งย้อนกลับมาต้องบอกว่าใช้ระยะเวลาเนี่ยไม่นานนะครับประมาณชั่วโมงหนึ่งแต่ก็ทำให้เราได้สัมผัส feeling หรือการใช้งานในชีวิตประจำวันเพิ่มเติมนะครับซึ่งวันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้ขี่เน้นสมรรถนะเลยเนื่องจากสภาพการจราจรรถติดแต่ว่าเราจะมาเล่าถึงการใช้งานจริงเผื่อใครอยากจะซื้อรถแบบคันเดียวจบเลยนะครับเป็น everyday bike เนี่ยมันเหมาะไหมแล้วก็ตัวสปอร์ตนะครับหรือว่าไฟกลมเนี่ยคุณมองว่าตัวไหนจะเหมาะกับคุณมากกว่ากันอันดับแรกนะครับอย่างที่บอกว่ารถทั้ง2รุ่นเนี่ยเป็น e-clutch ดังนั้นข้อดีของมันก็คือการที่เขาให้ตัวคลัตช์ไฟฟ้ามาพร้อมกับระบบ Quick Shifter แบบ two way ในตัวราคาที่บวกเพิ่มขึ้นมา 20,000 บาทจากตัว Standard ที่เป็นคลัตช์มือตรงนี้เนี่ยครับผมมองว่ามันคุ้มมากๆเลยเพราะถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะไปติดตั้งแค่ตัว Quick Shift เนี่ยครับผมว่าก็มีหมื่นกว่าแล้วนะครับอันนี้คือได้ระบบที่ทำให้คุณสะดวกสบายในเรื่องของการที่จะไม่ต้องมาเมื่อยมืออีกต่อไปและข้อดีของมันก็คือใครที่เป็นมือใหม่นะครับอาจจะเป็นคุณผู้หญิงหรือว่าใครที่ขี่รถมีคลัตช์มาก่อนไม่เป็นเพียงแต่คุณอาจจะเข้าใจเรื่องของการ change เกียร์นะครับคือเป็นขั้นบันไดนะ 1 N 2 3 4 5 6 แค่นี้คุณก็สามารถขี่มันได้แล้วโดยไม่ต้องไปยุ่งกับการคลัตช์เลยซึ่งตรงเนี้ยผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเข้าใจระบบการทำงานของมันเป็นอย่างดีอยู่แล้วจากการใช้งานบนรถติดๆเนี่ยครับก็ต้องบอกว่ามันให้ความสะดวกสบายมากๆเลยนะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยก็มีทั้งรถสกูตเตอร์รถมีคลัตช์ที่จะต้องกำคลัตช์ตลอดอยู่แล้วเวลารถติดเนี่ยเราต้องมากำคลัตช์นะครับต้องมีการเลี้ยงคันเร่งบ้างเลียคลัตช์บ้างอะไรพวกเนี้ยและมันจะมีอาการปวดข้อมือนี่คือ key สำคัญเลยครับที่อาจจะทำให้หลายคนเนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยไปออกรถสกูตเตอร์ไม่อยากจะมาซื้อรถที่เป็นรถเกียร์สปอร์ตอย่าง manual คลัตช์นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะลำบากชีวิตแล้วก็ปวดเมื่อยมือกับการใช้งานในชีวิตประจำวันมาก แต่สำหรับ e-clutch ครับมันให้ความสะดวกสบายตรงที่ว่าถ้าเกิดคุณอยากได้ feel แบบเบิ้ลเครื่องนะครับหรือแบบเลี้ยงรอบไว้อะไรพวกนี้ก็ยังสามารถทำได้โดยการกำคลัตช์เข้ามาให้สุดนะครับผมอันเนี้ยมันก็จะช่วยทำให้เหมือนตัดตัวระบบ e-clutch ออกไปและคุณอยากอาจจะเล่นแบบ burn ยางยกล้ออะไรพวกนี้ยังสามารถทำได้อยู่ครับแต่อย่างที่บอกแหละคนที่ใช้งานทั่วไปอย่างเป็น user มือใหม่เนี่ยครับ เราคงไม่ได้เน้นเรื่องประเด็นตรงนั้นอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเรียกว่าแทบจะถอดก้านคลัตช์ออกไปได้เลย การใช้งานอย่างที่บอกครับ สะดวกสบายในเรื่องของมือซ้ายไม่ต้องใช้แล้วและเรื่องของขุมกำลังที่เขาเป็นบล็อก650นะครับช่วง650 cc 4สูบเนี่ยพละกำลังเนี่ยต้องบอกว่าเหลือเฟืออยู่แล้วช่วง95แรงม้าขี่รถติดๆเนี่ยต้องเรียกว่าเกินพอดีด้วยซ้ำครับ เวลาออกตัวเนี่ยผมอาจจะแนะนำว่าบางทีอาจจะค่อยๆออกช่วงประมาณเกียร์2ก็ได้นะครับเพราะถ้าเกิดเราเตะลงสุดที่เกียร์1เนี่ยครับเวลาเปิดคันเร่งถ้ามือใหม่เนี่ยอาจจะมีข้อสังเกตนิดนึงคือเขาอาจจะเดินคันเร่งไม่ค่อย smooth อะไรพวกนี้ครับแล้วพละกำลังมันจะค่อนข้างเยอะสักนิดนึงนะครับตอนผมติดเนี่ยครับเราติดขี่สกูตเตอร์มาเยอะเนี่ยเราต้องกระแทกคันเร่งแต่พอมาตัวนี้นะครับพอเปิดคันเร่งเนี่ยก็อาจจะต้องระมัดระวังช่วงเกียร์1สักนิดหนึ่งครับเราอาจจะค่อยๆออกจากเกียร์2ได้นะในบางจังหวะก็จะ smooth มากขึ้นแต่ตัวนี้หน้าจอของเขานะครับจอสี TFT เขาก็ฉลาดอีกคือจะมีตัวเตือนในเรื่องของระบบเกียร์ครับผมก็คือว่าถ้าสมมติ ตัวรถเนี่ยเขาคำนวณแล้วว่าความเร็วมันไม่สัมพันธ์กับในส่วนของเกียร์ที่ใช้เนี่ยเขาก็จะมีบอกนะครับอย่างเช่นเลข2แล้วก็เครื่องหมายกระพริบลงนะครับเพื่อให้ลดเกียร์ให้ต่ำลงอะไรแบบเนี้ยก็ดูแล้วอาจจะแบบ เป็นการ remind เราครับว่าถ้าเกิดเราขึ้นทางชันหรืออะไรพวกเนี้ยเราใช้เกียร์สูงๆไม่เหมาะตัวรถก็ช่วยเตือนได้แต่สำหรับผมผมมองว่าในบางจังหวะช่วงคันๆรถติดๆเนี่ยยังสามารถใช้เกียร์2เปิดคันเร่งออกไปได้เลยนะครับอาจจะทำได้ smooth กว่าอันนี้ก็คือเป็นจุดที่ผมแนะนำเรื่องของการ ใช้ในส่วนของตัว ระบบเกียร์ นะครับผมเสร็จต่อมาเลยเนี่ยสำหรับรถทั้ง2คันนี้เนี่ยก็คือ รุ่นไหนจะเหมาะกับคุณมากกว่ากันอย่างตัว CBR 650R นะครับเขาเป็นโฉมแบบ Sport Full Fairing ดังนั้นเลยเนี่ย ลักษณะของตัวแฮนด์จับโช้คนะครับมันจะจับอยู่ใต้แผงคอก็คือตำแหน่งจะถือว่าค่อนข้างเตี้ยลงมาแต่ยังไม่เท่ากับพวกรถซูเปอร์สปอร์ตทั้งหลายนะครับจุดนี้เนี่ยก็ถามว่าขี่บนถนน on-road พวกนี้มันเป็นยังไงบ้างสำหรับผมเองผมยังรู้สึกว่าต้องเรียนตามตรงว่ายังค่อนข้างเมื่อยอยู่นะครับเพราะลักษณะการโน้มตัวของเราเนี่ยมันต้องโน้มไปทางด้านหน้าสักหน่อยนั่นเองครับแต่ถ้าเกิดขี่ในสนามเนี่ยผมว่ามันทำได้ดีนะเพราะว่าเรื่องของ สัดส่วนสรีระของตัวรถกับตัว body ผมครับผมสูง 175 นะแล้วก็ สามารถเรียกว่านั่งได้เต็มฝ่าเท้านะครับเนี่ยสวมรองเท้าผ้าใบหย่อนเข่าได้มีระยะให้ control รถแบบเหลือๆเวลาเราขี่ตรงนี้ครับคือถ้าขี่ riding position ในสนามอะยังสามารถแบบ หมอบเหน็บถังได้โอเคแต่พอมาขี่ on road ครับผมยังมีความรู้สึกว่า มันดูจะเตี้ยไปสักนิดหนึ่งนะครับก็จะเมื่อยหลังอยู่พอสมควรเวลาขี่รถติดๆสำหรับตัว CBR 650R นะครับเสร็จถัดมาเนี่ยตัวไฟกลมร่าง Naked ของเขาที่เป็นตัว CB ครับแน่นอนแฮนด์ก็จะเปลี่ยนมาเป็นแบบ handlebar แล้ว และแน่นอนว่ามันก็จะสูงขึ้นด้วยครับดังนั้นเนี่ยท่านั่งของเราไม่จำเป็นที่จะต้อง ก้มหลังอีกต่อไปนะครับอาจจะแบบโน้มตัวไปทางด้านหน้าสักนิดหน่อยเวลาที่เราแบบเปิดคันเร่งแรงๆอะไรเงี้ยครับเพื่อช่วยให้การ control จุดนี้ก็ถือว่าทำได้ดีแต่ว่าเรื่องของการวางฝ่ามือนะครับผมยังรู้สึกมีข้อสังเกตนิดนึงกับ handlebar ตัวนี้นะครับที่เป็น fat bar แล้วก็มันไม่ได้ยาวมากมันอาจจะดูแบบกดตรงช่วงฝ่ามือสักนิดนึงนะครับถ้าเรากำแบบกำอย่างเงี้ยฮะมันต้องจับเป็น V grip นิดๆนะครับประมาณอย่างนี้ฮะถึงจะทำให้ ท่านั่งเนี่ยมันกำลังพอดีแล้วไม่กดปวดฝ่ามือมากแบะศอกนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับท่ากำลังสวยสำหรับรถแนว Naked Bike นะครับคือส่วนตัวผมเองต้องเรียนอย่างนี้ว่าผมอะ prefer ชอบในร่างของตัวไฟกลม CB มากกว่าเพราะว่าในเรื่องของ riding position ตามที่บอกครับมันไม่เมื่อยมากนักแล้วก็ handlebar เนี่ยมันไม่ได้กว้างยาวจนเกินไปถามว่ามุดรถติดๆเป็นอย่างไรนะครับในเมือง คือทั้งสองคันเนี่ย มันก็มุดได้ไม่หนีกันมากนักแต่ CBR มันจะมีข้อได้เปรียบตรงที่ว่าแฮนด์เขาจะต่ำแล้วกระจกครับมันสามารถพับขึ้นได้เลยถ้าเราพับกระจกขึ้นนะครับโอ้โหเรียกว่ามุดได้คล่องตัวไม่แพ้พวกรถเล็กอย่างแบบสกูตเตอร์คันเล็กหรือพวก Honda Wave อะไรพวกนี้เลยแต่แน่นอนครับพอเป็น CB เนี่ยกระจกมันยึดติดในส่วนของตัวประกับด้านบนนะครับเราไม่สามารถปรับให้มันแบบพับเข้ามาได้เพราะเราต้องขันให้มันแน่นถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นกระจกแบบ fix ตายตัวเวลาเราเจอช่องรถติดๆเราก็อาจจะต้องโยกตัวมากกว่า CBR อันนี้ก็คือเป็นจุดที่แตกต่างนะครับสำหรับการขี่ใช้งานในเมืองครับผมแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเรื่องความร้อน ต้องบอกว่าวันนี้อากาศแบบร้อนระอุมากๆครับแต่โดยรวมแล้วสำหรับผมเองนะผมก็ใส่รองเท้าผ้าใบกับกางเกงยีนที่ไม่หนามากจอดรถติดๆวันนี้เราไม่มีการดับเครื่องเลยนะก็ยังถือว่า ไอความร้อนเนี่ยครับยังอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับสำหรับผมนะเพราะตอนนั้นขี่สนามช้างนี่แบบคือมันอาจจะมีการรีดรอบสูงมากๆอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ความร้อนเนี่ยครับมันแผ่ไอมามากกว่าปกติอะโดยรวมแล้วสำหรับผมยังถือว่า โอเคอยู่แต่จุดต่อมาสักนิดนึงก็คือตัวรถเนี่ยถ้าเกิดคนที่ขี่สรีระตัวเล็กๆอย่างคุณผู้หญิงมือใหม่อยากจะกระโดดมาขี่ตัวนี้เลยมันจะมีข้อสังเกตอะไรบ้างนะครับก็คือจุดแรกเนี่ยสำหรับผมผมมองว่าเป็นเรื่องของความสูงเบาะกับน้ำหนักก่อนเลยเพราะว่าอย่างที่บอก e-clutch เนี่ยทำให้คุณไม่ต้องพะวงแล้วดังนั้นคุณเข้าเกียร์ผิดเข้าเกียร์ถูกเนี่ยยังไงก็ไม่ดับนะครับถ้าไม่ไปยุ่งกับตัวก้านคลัตช์มันนะอันนี้ต้องบอกก่อน คุณผู้หญิงหรือคนตัวเล็กมือใหม่เนี่ยอาจจะต้องฝึกในเรื่องของการ balance ตัวรถหรือความสูงเบาะสักนิดนึงนะครับถ้าอยากจะกระโดดแบบ beginner มาขี่ big bike เลยผมมองว่า2คู่หูตัวนี้เป็นรถที่ขี่ใช้งานได้ครับแต่อย่างที่บอกน้ำหนักเวลารถติดมากๆเนี่ยแล้วคุณจะต้องเขย่งจอดอะไรเงี้ยอันนี้คือเป็นจุด ที่สังเกตสำหรับคนตัวเล็กแต่ถ้าเกิดใคร balance รถเป็นอันเนี้ยผมเชื่อว่าไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับเรื่องของตัวน้ำหนักอะไรพวกนั้น และขออีกประเด็นหนึ่งครับประเด็นสุดท้ายแล้วนั่นก็คือตอนนี้ตลาดรถเรียกว่าเป็นสปอร์ตใน segment ของ midsize เนี่ยปีนี้ต้องบอกว่ามันร้อนระอุมากๆเลยนะครับเพราะอย่างค่ายคู่แข่งเองครับก็เพิ่งคลอดราคาออกมาโดยตรงนะครับคันนี้ได้4สูบแต่ข้อเสียของมันก็มีครับคือเรื่องของน้ำหนักตัวที่มากกว่าในขณะที่คู่แข่งเขานะครับเป็น3สูบนะครับผมแล้วก็ ซุ้มเสียงเลยเนี่ยผมว่าแล้วแต่คนชอบนะคนไทยส่วนใหญ่จะชอบแบบ4สูบอยู่แล้วนะครับแต่บางคนก็อาจจะชอบ3สูบมากกว่า ซึ่งจุดหลักๆเลยผมมองว่าเรื่องพละกำลังเดี๋ยวนี้มันไม่หนีกันมากและม้าประมาณ95ตัวนะครับเวลาขี่ใช้งานจริงเนี่ยถ้าไม่ได้แบบไปซัดดูดตูดกันเนี่ยผมว่ามันแรงไม่ต่างกันแต่ข้อสังเกตก็คือตัว 650R เนี่ยครับมันมีเรื่องของน้ำหนักตัวที่มากกว่านั่นเองครับสำหรับผมเนี่ยก็อาจจะเป็นจุดที่เรียกว่า concern นิดๆแต่บางคนอาจจะมองว่าเขาไม่ได้ซีเรียสมากเพราะว่าอาจจะไม่ได้ไปเน้นขี่ใน track ในสนามนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกเนาะผมรีวิวไปหมดแล้ว ในสนามมันก็ถือว่าขี่ได้ดีระดับหนึ่งแต่ body น้ำหนักตัวที่มันมากกว่า รถคันอื่นๆในกลุ่มของซูเปอร์สปอร์ตอะไรพวกนี้ทำให้ความคมในการเลี้ยวอะไรพวกนี้มันอาจจะไม่ได้คมกริบหรือแม่นยำมากนักนะครับเพราะว่า ตัว body มันหนักนั่นเองครับก็ถือว่าเป็นจุดสังเกตเล็กๆน้อยๆแล้วกันสำหรับตัวคู่หู 650R ที่เราได้ทดสอบกันในครั้งนี้นะครับส่วนตัวแล้วผมมองว่าถ้าบวกเพิ่ม 20,000 บาทกับ ตัวระบบ e-clutch และ Quick Shifter ที่ได้เพิ่มขึ้นมาเนี่ยครับผมแนะนำให้ซื้อเป็นตัว e-clutch ไปเลยนะคือ มันเพิ่มนิดเดียวครับตัดตัว Standard ออกไปเลยได้ระบบพวกนี้แค่ Quick Shifter ก็คุ้มแล้วคิดเป็นอย่างนี้ดีกว่า ส่วนเรื่องของโฉมเนี่ยอย่างที่บอกไปครับว่าคุณชอบรูปลักษณ์ตัวไหนมากกว่ากันก็ลองพิจารณาดูกันอีกทีหนึ่งสุดท้ายครับกับความที่เป็น Honda เนาะค่ายปีกนกยังไงก็ได้รับความเชื่อมั่นกับทางผู้บริโภคมากกว่าครับเรื่องของศูนย์บริการอะไรอะไรต่างๆนะครับจุดนี้ผมเชื่อว่ายังเป็นจุดแข็งของรถ Mid-Size คู่หูสปอร์ตทั้งใน Full Fairing แล้วก็ Naked 2 รุ่นนี้ครับใครที่สนใจเนี่ยก็แนะนำให้ไปลองนะครับติดต่อที่ Honda Big Wing ใกล้บ้านคุณทั่วประเทศไปลองทดสอบตัวระบบ e-clutch ด้วยตัวคุณเองครับว่ามันสะดวกสบายจริงหรือไม่นะครับสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับแล้วอย่างที่บอกไปถ้าอยากรับชมในเรื่องของการทดสอบแบบ performance เนี่ยผมได้ทำรีวิวไปแล้วไว้จะแปะลิงก์ไว้ให้อีกครั้งหนึ่งไปย้อนรับชมกันได้วันนี้ผมพลก็ขอตัวลาไปก่อนฝากทุกคนครับติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ให้พวกเราด้วยไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ